สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนเพื่อนๆตั้งรับกันให้ดีๆนะจ๊ะเพราะว่าในคลิปนี้นั้นมีอะไรที่บอกว่าความสุขมาฟาดใส่เพื่อนๆเยอะมากๆเกี่ยวกับน้องลิซ่าของเราเพราะว่าตอนนี้น้องลิซ่าของเราไปปรากฏตัวทุกที่เราจะไม่ว่าจะเป็นอเมริกาญี่ปุ่น หรือว่าจะเป็นเกาหลีในอันดับที่หนึ่งของบริษัทอะไรบางอย่างแอดพูดไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะแต่ถ้าอยากรู้แล้วก็ก็ตามมาฟังกันสิจ๊ะเพราะว่าจริงๆแล้วก็มีเยอะกว่านี้ด้วยมาเริ่มจากเรื่องแรกกันก่อนนะจ๊ะที่น้องลิซ่าของเรานั้นไปกล่าวสัมภาษณ์ในเสียงตามสายหรือวิทยุตัวเต็งของอเมริกาใน หนึ่งร้อยเจ็ด Kiss เอฟ เอ็ม กันอีกแล้วจ้าซึ่งทางหัวโพสต์เขาบอกว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยกล่าวในการสัมภาษณ์ทางวิทยุที่กำลังจะขึ้นโดยคุณโจแอนไรท์เวลาประมาณ เก้าโมงวันจันทร์นี้เวลาประเทศไทยทุกคนซึ่งน้องลิซ่าบอกว่าฉันต้องการแสดงสไตล์ใหม่ของฉันและฉันอยู่ที่นี่และพร้อมจะสร้างช่วงเวลาที่ดังกว่านี้อะไรก็ว่าไปนะจ๊ะเอ๊ะหรือว่าจะมีการไปปรากฏตัวหรือไปให้สัมภาษณ์หรือไปร้องสดหรือไปอยู่ในรายการหรือเปล่าแอดก็ไม่มั่นใจนะแต่ว่าน่าจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆในการเปิดตัวในวิทยุอเมริกาอย่างเป็นทางการซึ่งก่อนหน้านี้เพื่อนๆก็จะรู้ว่าที่แอดรายงานข่าวไปว่าเพลง New Woman ของเราไม่ได้รับการเปิดในวิทยุของอเมริกาเลยนะจ๊ะหรือนี่อาจจะเป็นแผนโปรโมทของน้องลิซ่าที่ต้องการจะเปิดตัวหลังจากที่เพลงเนี่ย on air ไปประมาณสักหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์กว่าๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออเพราะว่าเปิดวิทยุที่ประเทศอื่นนะแต่ว่าอเมริกายังไม่ได้เปิดนะตอนนี้ก็น่าจะได้เริ่มเปิดอย่างจริงจังกันสักทีนะจ๊ะแม้กระทั่งร้านค้าในห้างสรรพสินค้าของสหรัฐอเมริกาก็เริ่มเปิดกันแล้วเดี๋ยวไปฟังสองอันนี้พร้อมกันเลยเนาะ
I've got her on the line right now. Lisa, how are you? Hello.
Hi, how are you? I wanna show like my new side of who I am. And you know, like I'm here, I'm ready to create more loud moments.
More loud moments. I like that.
<laughs>
เป็นไงล่ะจ๊ะมีความตื่นเต้นกันไหมทุกคนและอีกเรื่องที่แอดก็ไม่ได้รายงานเมื่อวานนะจ๊ะเพราะว่ามันมีโพสต์เดียวก็เลยไม่รู้จะมาอ่านทำไมแค่นั้นแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยก็ต้องมาอ่านให้ฟังว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีของลิซ่ากันแล้วที่ล่าสุดเนี่ยได้รับเครดิตเป็นทั้งศิลปินและนักเขียนเพลงในเพลง New Woman ในฐานะของ เอ เอส ซี เอ พี หรือย่อมาจากว่า American Society of Composer Authors and Publishers นั่นเองจ้า Oh my gosh ตัวเต็งนางพญาของอเมริกาอยู่นี่แล้วนั่นเองนะจ๊ะ เป็นไงจ๊ะ ซี อี โอ ของเราน่าภูมิใจไหมเปิดตัวที่อเมริกาก็มีแต่ข่าวดีๆให้เราได้ยินกันให้เราชื่นอกชื่นใจกันแล้วเรามาที่ประเทศเกาหลีกันบ้างดีกว่าจ้าในเมื่อเกาหลีเนี่ยเขาอยากจะจัดให้น้องลิซ่าของเราเป็น K-pop นักใช่ไหมได้สิจ้าเอาอีกแล้วนะจ๊ะที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยเป็น ซี อี โอ ตัวเต็งตัวตึงจริงๆทุกคนเพราะว่าตอนนี้มีประกาศออกมาแล้วว่ารายได้โดยประมาณในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมาสำหรับบริษัทบันเทิง Round ของน้องลิซ่าและค่ายใหญ่ K-pop จาก YouTube ทุกคนฟังดีๆนะจ๊ะว่าตอนนี้บริษัท LLOUD ของน้องลิซ่าขึ้นเป็นอันดับที่ หนึ่ง ในการสร้างรายได้ของบริษัท K-POP ทั้งหมดนั่นเองจ้าพระเจ้า แล้วตามมาด้วย เอส เอ็ม เจ วาย พี แล้วรั้งท้ายด้วย วาย จี Entertainment ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละค่ายเนี่ยก็มีศิลปินเยอะแยะปล่อยเพลงกันต่อเนื่องนะจ๊ะน้องลิซ่าของเราเนี่ยเพิ่งมีศิลปินคนเดียวก็คือ ซี อี โอ ในค่ายแต่ว่าก็ขึ้นเบอร์หนึ่งซะแล้วว่าทุกคนทำไงดีล่ะเนี่ยนี่ถ้าเกิดน้องลิซ่ารับสมาชิกเพิ่มเติมหรือมีศิลปินเพิ่มเติมในค่ายเนี่ยจะไม่งอก็ละจ้า <laughs> อยากนับ K-POP ก็นับได้เลยจ้า ปรบมือสิจ้ารออะไร <laughs> พระเจ้า Oh my god ตัวแม่ตัวมัมของพวกเรานะจ๊ะ ภูมิใจไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน <laughs> อ่ะ ต่อไปมาอีกเรื่องหนึ่งย้ายมาที่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้างนะจ๊ะ เพราะว่าล่าสุดน้องลิซ่าของเรา หลังจากที่คลิปก่อนๆหน้านี้หรือในช่วงนี้เนี่ยจะสังเกตเลยว่าญี่ปุ่น โอ้โห ต้อนรับน้องลิซ่ายิ่งกว่าอ้าแขนรับแทบจะเป็นคนญี่ปุ่นไปแล้วตอนนี้นะทุกคน และล่าสุดเนี่ยน้องลิซ่ากลายเป็นหนึ่งในบทสนทนาสำคัญหรือบทสนทนาทั่วไปในซีรีส์เกาหลีใน Netflix กันแล้วจ้ะ ซึ่งเหมือนว่าชื่อเรื่องจะชื่อว่า Chastity High นะทุกคน ดูเหมือนว่าจะเป็นซีรีส์ที่แบบว่าเกี่ยวกับนักเรียนนักเรียนเพราะแอดดูจากชุดนะแต่แอดไม่รู้หรอกว่าเรื่องอะไร แต่เขามีการพูดคุยกันว่า ฉันนี่เป็นแฟนตัวยงของ blackpink ฉันไม่รู้ว่าอะไรมากนัก แต่ฉันรู้จักลิซ่าแรงมาก <laughs> เป็นการบอกเลยว่าไม่รู้จักใครเลยนอกจากลิซ่าอีกแล้วเลยทุกคน <laughs> โอ๊ยรักประเทศญี่ปุ่นไม่ไหวแล้วนะจ๊ะอืม
ってのが楽しいんだ。あ、blackpink とか好きなんだよね。え、私も好き。俺もよくわかんないけど、リサとか好き。
อุ้ยบางคนเนี่ยจะหมั่นไส้แอดหรือเปล่านะ แต่ว่าเราก็ต้องภูมิใจนะจ๊ะที่ญี่ปุ่น ซึ่งเขาเป็นชาตินิยมมากๆ ไม่มีการให้ใครเนี่ยเข้าไปในวัฒนธรรมเขาง่ายๆ แต่เขาเนี่ยให้น้องลิซ่าของเราเข้าไปหลายทีแล้ว ตั้งแต่ปีก่อนๆนู้นแล้ว แต่ว่าปีหลังๆเนี่ยยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นนะจ๊ะ เห็นน้องลิซ่าในนู่นนี่นี่แล้วแม้กระทั่งในซีรีส์ที่แบบเหมือนเป็นการดำรงชีวิตทั่วไปของคนญี่ปุ่น ก็มีการนำเสนอการพูดถึงน้องลิซ่าเป็นเรื่องปกติ แสดงว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยคือชนะใจประเทศญี่ปุ่นเป็นอย่างมากเป็นลูกรักพระเจ้าไปแล้วหนึ่งกลุ่มนั่นเองนะจ๊ะก็ไม่ให้รักน้องลิซ่าได้ยังไงจ๊ะก็ทั้งน่ารักเก่งเป็นมืออาชีพนิสัยดีแถมยังพยายามเผยแพร่ความเป็นไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงมากยิ่งขึ้นทุกวันทุกวัน เดินหน้าสอนภาษาไทยทุกคนที่เจออะไรอย่างเงี้ยหรือจะเป็นการใส่ชุดไทยทุกครั้งที่มีโอกาสก็ตามนะทุกคนนะน่ารักน่าเอ็นดูกว่านี้ไม่ไหวกันแล้วนะจ๊ะอ่ะแต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้นะจ๊ะหวังว่าเพื่อนๆจะได้รอยยิ้มจากคลิปนี้กันไปแอดก็รู้สึกสุขใจกันแล้วนะทุกคนนะยังไงเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้ามีอะไรแซ่บๆยั่วๆนะจ๊ะบ๊ายบายเด้ออย่าลืมนะมีปุ่ม Super Thanks แล้วอีกแล้ว